ภาพจากผู้เห็นเหตุการณ์เปิดเผยให้เห็นถึงท้องฟ้าสว่างเป็นสีแดงเลย ขณะที่ไฟป่าโหมกระหน่ำในเขต Laguna Niguel นะฮะ ซึ่งก็อยู่ทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียเรียกว่าเปลี่ยนจากท้องฟ้าตอนกลางคืนที่เป็นสีดำให้กลายเป็นสีแดงกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์ไฟป่าครั้งนี้กันที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานั่นเองทั้งหมดนี้คือรายการข่าวด่วนเหตุการณ์ประจำวันนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ